สบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อแชนแนลเนาะพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ พากันมากินข้าวอยู่เฮือนเอื้อยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
ตืดๆ สบายดีป้าดา เจ
พี่น้อง สบายดี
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 เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิถ่ายกับข้าวให้เบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังกินเนาะ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกัน อันนี้อิหยัง จ้ำปลา
จ้ำปลาพี่น้อง
กินจ้ำปลา
แจ่วนี่
กะแจ่ว
พี่น้อง
ใส่ก็ใส่
เผ็ดอยู่
เดี๋ยว อันนี้ทอดปลา ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
แจ่ว แจ่วน้ำผักเพิ่นพุ้น น้ำผักป้าดา
เดี๋ยวเด้อ สิจัดให้พี่น้องเบิ่ง
สิจัดอีกแล้ว เอา จัด จัด จัด
จัดก่อนเลยดอกนึง
เอิ้นละบ่าวพุ้นแหล้วมากินนำ
เด้อ
<laughs> ละบ่าวละสาวอยู่ทางเมืองนอกพี่น้อง เพิ่นอยากกินเด้จ้ำปลานี่
ใบมะเขือถั่วเนาะ ใส่ผักแพวนำ
ข้าวเหนียวย่ำเข้าไป โอ้ย อดใจบ่ไหวแล้ว เฮาก็กินคือกันแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อ กินข้าวแลงนำกันเบิดสู่ทุกคน เจกับมิว กินแล้วบ่ กินแล้วแหละ ทอดปลาดุก
เจ็บก็จำ เจ็บก็บ่จำเด้อ ป้ามาแล้วว่าสิกินนะ บ่กิน มันจากติดคอ มาให้ผักกะเพรา
นะ
บ่ บ่
เดี๋ยวจะบุ้ยมากระเดา
มีบ่ บ่มี มีอันเดียวเนาะ กินจนจะเบิดอันนี้กินก่อนหมู่
เอาจุ
มันสิหัว หัวบัดหนึ่งบัดเดียว
เสียงหัว เสียงหัวม่วนจังเลยพี่น้อง
เบิ่ง ลมพัดลม
เสียงหัวน้อย
นิ้วหัวยังคือกระดกกระเดีย
ลมใส่ลม ส่วนรถใส่กระ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเวิร์กดอก
เราต้องหาเบิ่งนะ
มาเบิ่งนะ
ที่มันตลกตลกเนาะ
ขี้แตก
น้ำหน่อยหัว
นิว คือบ่ฮ้องไห้มากินข้าวอ่ะ
เออ ฮอนอ้ายนะครับ
เอิ้นอ้ายได้ไหม
นิวเอ้ย
คันแต่งอีนี่ให้นะ แต่งอีนี่ผู้ที่สอง
เป็นจั่งใด
บ่มา คันแต่งอีนี่ให้ คันแต่งให้อีกโตะอีนี่
บ่มา
เดี๋ยวหาพวก เออ บ้าว่าอยู่แต่งตัวมารู้
เขาเอาจะเศร้า เขาบ่ให้
มันก็บ่ได้จ้างว่าเจ้าหาเราเลย
คือพวกไม้กับแม่บอกว่า คันว่ามันอยู่ดีสะก่อน บ่ได้ว่าคุกให้เอาได้แต่นี้ เอาเมื่อสามมันก็ไป
นี่เบิ่งบ่าวเอื้อ เบิ่ง
นี่หยัง
เบิ่งบ่าวเอื้อ
ผักเสี้ยมบ่
ถ้าอยากกินก็คือมาหามันคือเรื่องคอยเสิร์ฟคือเนื้อดำคือ
เถอะบ่
บ่มากหรอก เอาเด้อบัดนี้
เจ็บเลยนี่
กินทอดปลากับข้าวเหนียว แซ่บ แจ่วอันนี้นะ ข้อยมักกินแจ่วผัก
ใส่ถ้วย
ผักบัว
เออ ตำผักบัวสดนะ ก็พริกเผา พริกอันขั่ว
พริกขั่วธรรมดานะ หิวข้าวแฮง
แม่เอามามันกินข้าว
แซลมอนเบิ่งมาบ่ มาเจอแซลมอนบ่
นี่มันบางท้อง
เออ ทำ
เพิ่นก็ทำเลยนะ
มันขายของเลย เนี่ย
มันไปขายแกงขี้เหล็ก ยังลง เอาขี้เหล็ก
เอาขี้เหล็กไปขายเนาะ
ข้าวผักขี้เหล็กเหรอ
หาเรื่องมันก็ได้
ก็เดี๋ยวหน่อยเขาจะมาเขาจะมา
ตัดมันเป็นฟง
เขาไปแล้ว
อยากจะไปเที่ยว มันมาตกกับเพื่อน
คืนนี้เลิกบ่เลิกอะ คืน
บอกมาเอาแน่ มา
ที่ต้มน้องม่วนเลย ผักอันนี้
มันมาเอาแน่เพิ่นว่า ก็ไปว่าครัว
ว่าหยังลูกมันบ่ไป
มันคนโซนเจ้า
ถ้ามาเอาก็คือไป
ขึ้นแบบบ่ปากว่างแล้ว
บ่ซูน
สัดใส่สัดใส่พี่น้องเอ้ย
บ่ซูนงอกบ่จ๊ะ
หิว
หิวข้าวแห้ง
บ่ได้ไปแล้วเนาะ
ไปมันไปเลย มันไม่ไปแทน มันจะติดใช่เลยค่ะ
ใครก็เพิ่นว่าสิไปอัน ขึ้นสไลเดอร์มื้อคืนจะไม่ไป
ไปแล้ว
บ่ได้ว่าถึง
เราเอง
ฮะ ลืม
ทำกับข้าวกับมิสมอ
เขาบอก
ถ้ายิงผู้ใดรุดแม่นเรียบร้อยแล้ววัน
เขาว่า รู้จัก ตอนเขาผ่านมาเขาก็ทัน
โอ้ ขึ้นไปเล่นแล้วก็ยังบ่ทันได้จบเพลงซ้ำสะดายังเหลือเมื่อแหละ
น่ะ
มื้อนั้นน่ะก็เกียยัวยัวซะก่อนเพราะว่าอัน
อีโมบ่ทันมียาบ่
พวกนั้นน่ะอีหนูพอแล่นเล่นบ่ได้ย้านเด้อ แม่น่ะย้านเขาโคมอยู่มีแต่ผู้ใหญ่กันขึ้นไปเล่นน่ะก็ได้
แล้วบอกอ่อยมันขึ้นอันน้ำเข้า
เขาก็ย้านเขาโคมสิตาย เขาแล่นเล่นทำมื้อนั้น
เล็กน้อย
ก็ไม่ขึ้นไปเรียนยังไง
เขาเล่น เขาเล่นแห้งเล็กน้อยใหญ่แน่
อืม
อิ่มแล้วว่าบักดอก
ผมชอบจังมอง
ก็ไปแต่เช้านะเหมือนกันเพื่อเขาจะส่ง อันนั้นขึ้น
เออ เอา มาซื้อข้าวที่นั่น
ไม่สั่งหรอ
บ่ร้านเขาจะส่งบัตรอันนั้นขึ้นสวรรค์
อืม
น้อย
ไปบ่
ฟังบ่
บอกพังมันไปว่าพังบริฐานแล่นไกลเลย
อืม ให้บ่มีเบอร์ติดต่อ
โอเคก็ได้
8 โมงแล้วเหรอ สู้
อืม
จะพยายาม
ลงหันกันแล้วพยายามต่อไป
ถ้าสิพยายามบ่ได้ เขาบอกมันได้มันไม่ได้
เอา สิตื่นแต่เช้าเลยจะมาลงมาโหลดผักก่อน
ยังมีพักโพดอยู่
อืม อืม
พักกับที่ห้า 6 โมงกับคนเฮาก็อาบน้ำ
ตื่น
เฮายังขึ้นบ่อยงัวรถพักคือกันเฮาก็
ตีห้าบ่
อืม
ต้นหญ้าเฮาต้นมันใช่เฮา
พูดจะติดอยู่
ลำมันยังเขียวอยู่เลยใบมันร่วนบ่ได้
เดี๋ยวมันกระโปง
ของหักมันลายเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องทอดปลามัน น้องปลาดาที่อันพากันไปตึกมื้อนี้แหละม่วนดีเลยเนาะ
หมดที่น้ำน้อย
น้ำมันบก
โอเคเบิดสุขุสุคนคลิปนี้บ่าวเอื้อเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวไว้ส่ำนี้เด้อเบิดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อในคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
อืม